เอามาได้กันเอามาก่อน
สลามอะลัยกุมครับวันนี้
นี่ครับสวัสดีครับ
พาเดินดู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ยางนะครับ
อาบังกรีดยางนะครับ นี่ มาดูฝีมือของมีดกรีดยางตราสองจอกนะครับ
ยางของ ยางนะครับ ยาง
โอ้นี่โรคโยก
จอด ข้ามเลยนะครับ
เปลี่ยนจอกเลยครับ
เล่นอะไรบ้าง
ใครสนใจนะครับ
นี่ส่งพร้อมแต่งให้เรียบร้อย300ครับ
นี่
ครับผม
ยางตรงตอกครับ
แต่งพร้อมตัดนะครับ300ครับ ค่า อะไรนะค่าส่งเก็บบวก30 บาทครับ ในจังหวัดสงขลาครับ
แค่นี้กี่บาทอันเนี้ย เดี๋ยวมันนักมันก็ตกเก้าเลยนะ
นะครับตัวนี้น่าจะเป็นจอบคนนี้น่าจะ
ทั้งเล็บทั้งเล็บได้เดี๋ยวได้ทั้งเล็บ
สั่งเล่มหนึ่ง
เอาเล่มนี้ก่อนเนี่ยจ่ายก่อน200พอจ่ายแล้วนี่
โอ้ย <laughs> ไม่ได้ครับเล่มนี้
จ่าย 200 จ่าย200เลยจ่ายทอดเลย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
จ่ายทอดเลย
<laughs>
เราต้องการมีเฉพาะดี
ไม่ได้ครับ
200ฮะ200ฮะ
ไม่ได้ครับ <laughs> ผมตัดผมกรีดอยู่ครับนั่นถ้า
200ฮะ200ฮะแต่ว่า
จะสั่งก็
ดีมาเยือนด้วยนะครับ
205 205
เข้าไปในเฟซแล้วก็
ไม่
สั่งทางเฟซไปเลยครับ
เราไม่ค่อยเล่น
ร้านอุดมทองมีดกรีดยางนะครับ
เป็นไงครับพี่หลวงยางออกดีไหมครับ
ผมไม่ค่อยเล่นเฟซ
<laughs> ไม่ได้ครับเล่มนี้ผมใช้อยู่ครับ
เอา ผมนักเลงพอ29
ไม่ได้ครับ29ก็ไม่ได้ครับ
มีการขอมีดแล้วครับ
300
<laughs> โอ้ย300ก็ไม่ได้ครับ
300ก็ไม่ได้ครับพี่หลวง
อย่าให้ผมโมโหนะ
<laughs> ไม่ได้ครับ
ฆ่าได้ตัดคอ
เพราะว่า
โมโอก็ไม่ได้ครับ
มันเป็น มีดที่
โอ้ร่องจองนี่เดี๋ยวบางเล็กในคืนเนี่ยเรียกว่า
รุ่นใหม่นะครับ เปอร์เซ็นต์ดีหลวง38
นี่เสือ300เลยเดี๋ยวเสือยอมเลยจ่ายสดเลยเดี๋ยว300
โอ้
300 จ่ายเลย
พี่จะเอา300เลยนะครับโอ้โห
300 จะจ่ายเลยนะครับ
จ่ายเลยผมหนักเล่นพ่อกันนะ
แล้วผมจะเอามีดที่ไหนไปกรีดยางครับพี่น้องครับ
คอยหาเอาเลย
<laughs> โอ้ย ได้เรื่องแล้วครับ
ยังเรียบเล็กมา
โอ้ฮะ ไม่มีครับเงินปลีกครับ
ยังมาบ้าง
โอ้จะเอามีดผมซะแล้วครับ
มาพวกโอ้จริงนะมาเด็กเดียว ได้บล็อกมันอ่ะ โอ้ยดูลองมาเจ้ากันพูดโดนตา
โอ้โหเรียบร้อยครับโดนเลยครับผม
โดนเลย
เรียบร้อยครับ
พูดดิ
นี่ครับ
พูดจังเลย
คุณภาพ มีดกรีดยางตราสองจอกนะครับ โอ้ งานเข้าเลยครับผม ต้อง สั่งใหม่นะครับโอ้หนัก
เค
กระเป๋าหนังเข้จระเข้เลยนะครับ โอ้นี่ครับพาตังมาเรียบร้อยเลยครับโอ้จี้เอา ดิบๆเลยนะครับ โอ้โดนปล้นแล้วครับวันนี้
น่าจะไม่โป้นะบาง
มีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นครับ
มาพอดีเลย
น่า 300พอดีครับ
พอดีเลย
โอ้ครับ
นะ นู่เห็นดูน้องๆด้วยอ่ะ
นี่นะครับ300ครับมีด กรีดยางตา
ไม่ ผมเป็นคนชอบลองถ้าไม่ลองผมไม่รู้เห็
สองจอกจริงครับ
นได้ข่าวว่าบางว่าเปอร์เซ็นต์มันดีอ่ะ
ครับเปอร์เซ็นต์ดีจริงครับ
ปกติผมจะใช้สามห่วงนะเอาไม่ใช่
ครับเปอร์เซ็นต์ดีน้ำยางออกนะครับ
ผมจะใช้ตองเก้านะ
ครับผม
ปกติผมใช้ตองเก้า
ครับนี่ครับจ่ายสดนะครับงดสินเชื่อเบื่อทวงนะครับนี่300สดๆเลยในสวนยางนะครับนี่
เนี่ยผมก็เป็น
ปีประวัติครับนี่โอ้
วิทยุสมัครเล่นด้วยนะครับ นามขันของผม Echo Two Three Delta Whiskey
โอ้โหนี่ครับนี่ครับ
สอบเรียบร้อยเลย
FC เป็น
Echo Two Three Delta Whiskey
เป็นวิทยุสมัครเล่นนะครับ โอ้แน่นอนครับวันนี้
ดวงดีวันนี้ดวงดีเห็นไหม ถ้าของดีเรา
โดนเลยครับ 300
ไม่ต้องกลัว บางคนเสียดายนะเช้าหนึ่งก็ตัดไปเลยได้ของดี
นี่ครับ ของแท้แน่นอนนะครับ
เหมือนกับรถนะอะไรมือสองเอ้ยเอาของแท้ไปเลยมันคุ้มค่ากับเราใช้งาน
โอ้โหเรียบร้อยครับคุ้มค่าการใช้งานครับ <laughs>
นี่ออก ของผมก็
นี่ออกดีกว่าตองเก้าอีกเยอะครับ
ไม่ติดใจมันกับไอ้นู่นไอ้นะ เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์มันนะ
โอ้40 38 39
โอ้ชัดเจน
โอ้
หย
ขนาดชาวทีซีเดียว
ดของบังมันใช้ได้ไหมว่าถ้าป้าไปเรียนนั้น
ยัง 40เลย ได้
ได้ไหม
นะ
ของผมตอนสาวๆว่าไม่ติดเดี๋ยวให้มันแรงดีนะขอให้บังไปติดได้สาวๆน้องว่าในป่ายางก็ติดได้ไหมในป่ายางนะ
ติดได้
ปลดแบบว่าเรียนนั้น คือเรามันออกธรรมชาติมันขึ้นออกจากต้นทีเดียวเลยอย่างติดเล่น เขามีค่าแรงให้ด้วยอ่ะไม่ใช่เขาขอช่วยแบบเราคือน้องบ่าว
ครับครับ
คบกันสมัยเขาไม่ได้มีเขาไม่ได้โอ้เด็กๆอยู่เลยนะ
ครับผมครับเดี๋ยวไปดู
ก็ผมก็อยู่แถวๆนี้วงเวียนเนี่ย
นะครับ ไม่ใช่ไปดูต้นที่ไม่ออกนะครับ <laughs> ดูต้นที่ออก
ไม่ผมยอมรับว่าอกจริงไงนี่
<laughs> นี่ออกจริงนะครับ
อกจริงๆไงนี่ผมก็หง
โอ้น้ำยางข้นเลยครับ นี่ปกติถ้าตัดตองเก้านะครับน้ำยางใสแล้วครับช่วงนี้ เปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยมีนะครับ
จอก
น้ำยางข้น
จอกสองจอกสอง
แต่ตองเก้าก็คมดีเหมือนกันนะครับแต่ว่า ตาสองจอกนี้
เตือนบังตาท้องจอกบังว่าโอ้เปอร์เซ็นต์38 39 40แต่นู่นสร้างมาใช่ไหม
นี่ครับดูครับออกครับ เรียบร้อยครับผมไม่มีมีดกรีดยางต้อง
ผมไม่ใช่โม้ ส่งภาพไปให้น้อง
นี่ครับ เช้าเช้าก็ยังหยุดอยู่นะครับ
ยางก็
นี่ครับ
เรียบขึ้น
หน้ายางเรียบสวยกว่า
จอก
ตองเก้าอีกนะครับผมว่าตองเก้าเรียบสวยแล้วนะครับนี่ สวยอีกนะครับ โอ้ดูน้ำยางนะครับ
น้ำยางออกดีมาก แล้วก็มีความ มีข้นด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวให้ดู
โอ้เรียบร้อยครับนี่ครับเกือบ
พอดีก็ของเจ้าเลยก็ของเจ้า
เต็มจอกเลยนะครับ
ดอก
เมื่อกี้ต้นสองฝั่งนู้น
มีดมันเข้าพอดีครับหน้า
จะล้นจอกไปหลายต้นแล้วนะครับ
ก็มาที่ก็น้ำยาง
นี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ
ที่อะไรมา
ที่ปกติเดี๋ยวอยู่ที่โย
ครึ่งหนึ่งครับ
ของเจ้าไม่มันที่ทำมัน
ไม่ใช่อย่างนี้ น้ำยางไฟ
นี่ครับ
ผมเอา
นี่มีดของแท้จริงๆนะครับ
โดนครับวันนี้ก็
เราไม่ได้โฆษณามีดนะครับ
แกไม่รู้หายไปไหนนะครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ
ไปช่วยแฟนขายผลไม้
ขายผลไม้
มันจะบังแล้วก็ซ่องจอกมาขึ้นใช่ไหม
ครับ เอาตังเลย ผม สองจอก
คือพอดีผมต้องการมีเราต้องเล่นเล่นนึงว่าที่ดังอ่อนเล่นนึงว่าที่ดังเก๋
เรียบร้อยครับ นี่วันนี้สดๆนะครับ
ถึงไงนี่อะไรฝากที่ดังอ่อนมึงเรื่อง
FC มาแย่งมีดถึงสวนยางเลยนะ
ของเรา
เอาโทรสั่งเขาก็ได้
ครับ ไม่รู้ผม
ร้านอุดมทองมีดกรีดยาง เดี๋ยว
ก็เตรียมแล้ว
เขาส่งมาเดี๋ยว
จอมน่ะ
ผมแต่งให้เลย
เดี๋ยวช่วยโปรโมทได้ช่วยโปรโมทได้ลงในเฟซมั้งไง
โอ้
ลงได้ยังไง
ก็ลง YouTube อยู่นะครับ ก็
สั่งมีด <laughs> กว่าจะได้ก็
โอ้โหได้ของดีทำท่าเป็นลม
2-3 วันอีกนะครับ
จะเป็นงานกับสาว
แย่แล้วนะครับ ต้องไปหาต้อง
โอ้สุดยอดเจอ
ก้าวรายได้มา
ครับ
กรีดก่อนนะครับ
ยอดหนัดเลยไม่มีน้ำกินมั้งอ่ะ
แต่ว่ามีดมันคนละร่องกันนะครับร่องมัน
ไหลอยู่เลยนะครับน้ำยาง
เหล็กคนละอย่างเดี๋ยวมากรีดก่อนมัน
แต่ว่ามันจะเริ่ม
ไม่ออกเหมือนกันนะออกไม่เหมือนกันนะครับ โอ้ ยังไม่หยุดไหลนะครับ ออกมาข้นดีมากนะครับน้ำยาง
โอ้เออว่าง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 หลังเลย ผมว่างของใจตลอดผมเรื่อง มันก็เจอหลัง
เอา เอาไม่ใช่ไม่
ตายแล้ว
เอาแล้วว่าบังเขาจะมีจัดการ
ค่อยๆจัดการอะไร ที่ให้ผมมาโชคดี นี่
เรียบร้อยเลยนะครับผมโดนแย่งมีดไปแล้วครับ นะครับ ผมต้อง สั่งทางร้าน อุดมทองมาใหม่แล้วนะครับเพราะว่า <laughs> มัน โดนแย่งไปแล้วครับ โอ้โหใบยางเริ่มร่วงแล้วนะครับ นี่นะครับ จะได้เก็บกี่โมง <laughs> นี่ครับ เสียดายน้ำยางครับถ้ามันหยดแล้วเดี๋ยวเป็นขี้ยาง ก็ดีนะครับแต่ว่า ถ้าได้น้ำยางดีกว่านะครับ ดูครับ ยังหยดเยอะอยู่นะ อันนี้โดนแย่งมีดขณะกรีดยางเลยนะครับ โอ้มาซื้อถึงสวนยางอย่างนี้แย่เลยนะครับ ตั้งตัวไม่ทันนะครับ ดูนะครับหยด โอ้ สุดยอดเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับ นี่ ทางร้านอุดมทองนะของแท้จริงๆครับยอมรับครับนี่สมัยเด็กๆผมก็กรีดยี่ห้อนี้มานะครับนี่มาเจอใหม่ก็ โอเคเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ